พรรคก้าวไกลได้หัวหน้าพรรคคนใหม่แล้วพร้อมเปิดรายชื่อตำแหน่งสำคัญ จากกรณีที่นายทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ประกาศลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลเมื่อช่วงเช้าวันที่ 15 กันยายน 2566 ที่ผ่านมาล่าสุดกรุงเทพธุรกิจรายงานความเคลื่อนไหวล่าสุดผู้สื่อข่าวเผยจากพรรคก้าวไกลประเด็นการคัดเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่หลังจากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ประกาศลาออกไปเมื่อวันที่ 15 กันยายนว่าขณะนี้แกนนำพรรคก้าวไกลคุยกันค่อนข้างสะเด็ดน้ำแล้วในเรื่องตำแหน่งสำคัญต่างๆก่อนที่จะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารเคาะอย่างเป็นทางการกำหนดการในวันที่ 23 กันยายนนี้โดยหน้าตาตำแหน่งสำคัญภายในกรรมการบริหารชุดใหม่ของพรรคมีอาทินายชัยธวัฒน์ตุลาธน สสบัญชีรายชื่อและรักษาการเลขาธิการพรรคเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่นายอภิชาติสิริสุนทรรักษาการกรรมการบริหารสัดส่วนภาคเหนือเป็นเลขาธิการพรรคนายพริศวัชรสินธุสสบัญชีรายชื่อนั่งเป็นโฆษกพรรคนอกจากนี้แกนนำพรรคยังจะเสนอชื่อนายประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลสสบัญชีรายชื่อให้ทำหน้าที่ประธานวิปฝ่ายค้านในสภาอีกด้วย